ก็วันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่นประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ ตัว plus ค่ะ ตัว plus นี่คือเขาทำน้ำมะพร้าว น้ำนมมะพร้าว แล้วก็ส่งออกนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบรนด์ของลูกค้าก็คือ OEM แล้วก็แบรนด์หลักๆเนี่ยคือส่งไปที่ Walmart นะคะ ตัวในแง่ของแนวโน้มกำไรค่ะ Q1 เนี่ยทำได้ดีแล้วก็ทำ New High ไปแล้วนะคะ แนวโน้ม Q2 ค่ะ ที่กำลังใกล้จะประกาศงบออกมา ยังคิดว่า New High ต่อค่ะ ตอนนี้แต่มองไว้ 69 ล้านนะคะ
ครับผม
Q on Q โต 48% ค่ะ แล้วก็ Year on Year เนี่ยโต 210% ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าจะเป็นจุดสูงสุดใหม่นะคะ โดยที่หลักๆเนี่ยมาจากตัวบรรทัดของรายได้ค่ะ ที่ฟื้นตัวทั้งในเรื่องของตัวปริมาณขาย คือตัวปริมาณขายเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าตัว Q2 เนี่ยเป็น High Season ของธุรกิจนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าร้อนเป็นอะไรด้วย แล้วก็ส่งออกไปได้มากขึ้น ก็เลยคิดว่า 1 เป็นเรื่องของ High Season 2 ลูกค้าค่ะ ลูกค้าเนี่ยก็เริ่มกลับมาได้ดีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้าก็มีโควิดไป แล้วก็ล่าสุดค่ะ เขาขยายเข้าไปในสาขาของ Walmart ได้มากขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะเข้าไปแล้ว 2,300 สาขา คิดเป็นสัดส่วนของสาขา Walmart ทั้งหมดเนี่ย 49% Walmart เนี่ยแต่เข้าใจว่ามีประมาณสัก 4,700 นะคะ แล้วก็เข้าไปแล้ว 2,300 เพิ่มขึ้นมาจากสิ้นปีที่แล้ว
ครับผม
สิ้นปีที่แล้วเนี่ย plus เขาขยายเข้าไปได้เนี่ย 1,800 ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก 6 เดือนขึ้นมาเป็น 2,300 สิ้นปีเนี่ยอาจจะไปแตะสัก 3,000 ได้ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยค่อยขยับขึ้นไปมากกว่านี้นะคะ แต่ก็นี่ก็คิดเป็นครึ่งหนึ่งของสาขา Walmart ทั้งหมดแล้วค่ะ ก็เข้ามาช่วยเติมเต็มในเรื่องของตัวผลประกอบการในไตรมาส 2 ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของปัญหาสายเรือที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคลี่คลายมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เด็กคุยกับบริษัทจดทะเบียนคนไหนที่ต้องส่งออกต้องใช้เรือต้องอะไรเนี่ย ไม่ค่อยบ่นกันเลยนะคะ ว่ามีปัญหาสายเรือ คือราคาค่าระวางเนี่ย
เหมือนกันใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคือจริงๆราคาค่าระวางเนี่ยอาจจะยังสูงอยู่บ้าง
ค่ะ
แต่การหาเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นการ
ครับผม
ใช่
เติบโตในแง่ของปริมาณการส่งออกนำเข้าเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะคะ และก็รวมถึงค่าเงินบาทที่อ่อนค่าด้วย เพราะว่าของ Plus เนี่ยส่งออกซะเกือบหมดเหมือนกันค่ะ มีขายอยู่ในประเทศนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เพราะนั้นรายได้เนี่ยมาดีแล้วค่ะ Gross Margin ก็น่าจะดีต่อเนื่องด้วย ตัวในแง่ฝั่งต้นทุนของเขาเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยจะมีเรื่องของมะพร้าว วันนี้ราคามะพร้าวลงค่ะเป็นสินค้าเกษตรเพียงแค่ไม่กี่ชนิดเลยค่ะ ที่ตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีมาเลยเนี่ยเป็นตัวเดียวเลยที่ลง นอกนั้นเขาปรับขึ้นกันหมดนะคะ มะพร้าวอาจจะด้วย supply ที่ออกมาเยอะด้วย demand อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นมากนัก โดยเฉพาะ demand จากจีนที่มีล็อกดาวน์มีอะไรกันไปนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ราคามะพร้าวเนี่ยปรับลง อันนี้ก็เป็นบวกกับ plus ค่ะ ส่วนในแง่ของ packaging plus เขาทำเป็นขวดแก้ว เพราะนั้นเขาจะโดนในเรื่องของตัวต้นทุนแก้วที่สูงขึ้น แต่ก็โชคดีว่า plus เนี่ยปกติจะล็อกราคาตัว packaging อะค่ะไว้ยาวประมาณ 1 ปี เพราะฉะนั้นของปีนี้ล็อกยาวครอบคลุมไปจนถึงสิ้นปีแล้วค่ะ ก็เลยได้ที่ต้นทุนเดิมนะคะ เพราะนั้นภาพรวมรายได้โต แต่ต้นทุนไม่ได้ปรับขึ้น มีมะพร้าวปรับลงด้วย เลยทำให้ gross margin เนี่ยคิดว่าจะทำ new high เหมือนกันค่ะ เพราะนั้นทั้งรายได้ new high gross margin new high ก็เลยส่งผลให้กำไรในไตรมาส 2 new high นะคะ แต่ถ้า
ค่ะ
มองไปในครึ่งปีหลังแต่คิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะ soft กับครึ่งปีแรกอันนี้คือเป็นปัจจัยฤดูกาลค่ะแต่จะเป็นกำไรที่โตมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่เจอเรื่องผลกระทบของโควิดนะคะเพราะนั้นภาพครึ่งปีหลังเนี่ยจะอ่อนลงจากครึ่งปีแรกค่ะแล้วก็จะโตในแง่ของ year on year ค่อนข้างเยอะกำไรครึ่งปีเนี่ยถ้า Q2 ออกมาเป็นไปตามที่แต่คาดนะคะครึ่งปีจะออกมาโต 200% ค่ะแล้วก็คิดเป็นประมาณ
ครับผม
อืม
63% ของประมาณการทั้งปีถึงแม้ว่าครึ่งปีหลังจะมองว่าซอฟลงเนี่ยแต่ดูรวมโดยรวมๆแล้วเนี่ยประมาณการปีนี้แต่มี
ค่ะ
upside ค่ะประมาณ 10-15% จากเรื่องคำสั่งซื้อที่ฟื้นตัวกลับมาดีกว่าที่เคยคิดนะคะแล้วก็ยังมีแผนการออกสินค้าใหม่ด้วยค่ะตัวราคาเป้าหมายค่ะแต่ให้ไว้7บาทอันนี้เป็นราคาเป้าหมายของปีนี้แล้วก็กำไรปีนี้ที่คาดไว้เนี่ยคือโต
ครับผม
114% นะคะราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาระดับหนึ่งเหมือนกันจากที่เคยแนะนำไปช่วงก่อนหน้านู้นนะคะแต่ว่าก็ยังพอมี
ค่ะ
upside ค่ะประมาณ 13-14% ก็ยังแนะนำซื้อในแง่ของตัว
ครับผม
plus ค่ะ